ซ้อเป็นคนทั่วถึงอะค่ะ แล้วก็ไม่แบ่งแยกไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธหรือไทยมุสลิมคือเขาเข้าถึงจริงๆค่ะ แล้วก็คือเขาลงทำจริงๆ
ชุมชนบ้านป้อม ปากกราน สำเภาล่ม ชุมชนเหล่านี้เป็นที่อยู่ร่วมกันของชาวพุทธ คริสต์ อิสลาม ส.สมทรงมีแผนพัฒนาถนนสายนี้เป็นถนนสายวัฒนธรรม ซึ่งถนนจะตัดผ่านสถานที่สำคัญสำคัญ เช่น วัดพุทธไทยสวรรค์ วัดชัยวัฒนาราม ชุมชนบ้านโปรตุเกส ชุมชนชาวอิสลามสำเภาล่ม ซึ่งปัจจุบันได้มีการขยายถนนบริเวณแยกตาสา รวมถึงทำวงเวียนเพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณแยกวัดสำเภาล่ม โดยในอนาคต ถนนสายนี้จะเป็นถนนสายเศรษฐกิจ เนื่องจากนักท่องเที่ยวจะเดินทางมาท่องเที่ยว จะมีการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน การท่องเที่ยวจะไม่กระจุกตัวอยู่แค่ในเกาะเมือง จะกระจายสู่ชุมชนรอบนอกอีกด้วย
ตรงนี้เป็นเขตชุมชนของสามศาสนาพุทธคริสต์อิสลาม ผมในฐานะตัวแทนของศาสนาคริสต์อาการเดินทางสมัยก่อนค่อนข้างลำบาก พอถนนเส้นนี้ได้เกิดขึ้นก็อำนวยความสะดวกได้มาก การท่องเที่ยววัฒนธรรมอะไรการเป็นอยู่ของชาวบ้านในชุมชนตรงนี้ก็เป็นดีขึ้น
ตั้งแต่นายกสมทรงมาพัฒนาเนี่ยทำให้เราเจริญขึ้น เราสามารถไปมาหาสู่การได้ดี แล้วก็การค้าขายวัฒนธรรมต่างๆ เราสามารถมาทำร่วมกันได้ง่ายๆ ชอบมากเลยค่ะซ้อมาส่งเสริมความเจริญมามากเลยค่ะ ตั้งแต่ทำถนนทำวงเวียนทำป้ายไฟจะทำให้เศรษฐกิจดี เพราะนายกสมทรงนี่แหละค่ะ
ขนมเรามีโอกาสได้ไปตั้งได้ไปอะไร น้องๆเขาได้มีงานทำขึ้นน่ะก็ทำอย่างนี้ก็ทำให้คนในท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ยมีงานทำมากขึ้น สร้างรายได้กับคนความยากจนก็ได้ลดลง
ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีทางลาดยางทางปูนวงเวียนเกิดขึ้นเลย เมื่อสมัยก่อนเป็นป่าเป็นเขาสะดวกขึ้นเยอะเลยบางทีเขาก็บอกว่ามั่นใจในซ้อ
เท่าเทียมทั่วถึงเป็นธรรม เลือกสอสมทรงต้องกาเบอร์2